ข้อ ห้าสิบเจ็ด หจกแปดสิบ มีข้อมูลเกี่ยวกับต้นทุนดังนี้นะครับ ก็มีต้นทุน ขั้นต้น ต้นทุนขั้นต้นเนี่ยมีเท่ากับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และมีต้นทุน แปลงสภาพ ห้าแสนสอง สัดส่วนของต้นทุนก็คือ วัตถุดิบ ทางตรง และ ค่าแรงทางตรง มีสัดส่วนเท่ากับ สองต่อสาม ข้อนี้เขาถามว่าค่าใช้จ่ายการผลิตเท่ากับเงินกี่บาทนะครับถามค่าใช้จ่ายการผลิตดังนั้นเราต้องรู้กันก่อนว่าค่าใช้จ่ายการผลิตมันอยู่ในไหนครับค่าใช้จ่ายการผลิตมันอยู่ในต้นทุนแปลงสภาพเนี่ยในต้นทุนแปลงสภาพเนี่ยแบ่งออกเป็น ค่าแรง ทางตรง กับ ค่าใช้จ่าย การผลิต ส่วนต้นทุนขั้นต้นเนี่ย มันก็ แบ่งออกเป็นสองส่วนนะฮะ มันก็คือวัตถุดิบทางตรง และค่าแรงทางตรง สัดส่วนที่เขาให้มาเขาให้มาในสัดส่วนต้นทุนขั้นต้นดังนั้นผมก็จะมาหาคำตอบจาก ในส่วนของสัดส่วนตรงนี้เลยนะครับ ก็คืออะไรหาค่าแรงทางตรงก่อนเมื่อได้ค่าแรงงานทางตรงแล้วเนี่ยเอาค่าแรงงานทางตรงไปหักออกจากต้นทุนแปลงสภาพผลต่างก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตตามที่โจทย์ถาม ดังนั้นวิธีการของเราก็คือ เอาต้นทุนขั้นต้นก็คือ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คูณ ผมอยากจะรู้แค่เพียงว่าค่าแรงมันเท่าไหร่ ก็สัดส่วนของค่าแรงคือสาม ทั้งหมดรวมกันคือห้า เป็นตัวหาร เอา สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คูณสามหารห้าได้กับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คือค่าแรงงานทางตรงดังนั้นต้นทุนแปลงสภาพที่มีอยู่ ห้าแสนสองหมื่น เนี่ย ห้าแสนสองหมื่น นั้นมันมีทั้งค่าแรงทางตรงและค่าใช้จ่ายผลิตเมื่อผมรู้แล้วว่าค่าแรงทางตรงคือเท่านี้ อันนี้คือ ดี แอล ผมก็เอามูลค่าทั้งหมดลบด้วย ดี แอล ก็คือ สองแปดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็จะกลายเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตก็คือ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทตัวนี้ฮะคือคำตอบ ค่าใช้จ่ายการผลิตต้องเท่ากับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน ดูในช้อยกันนะครับ ข้อกอไก่บอก สองแสนสามหมื่นห้าพัน ดังนั้นข้อกอไก่ถูกต้องนะครับ